แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ ราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนคร อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชามหาเซียนนะครับ ตอนที่ สี่สิบเอ็ด ว่าเป็นไปได้ยังไง ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะฆ่าแกไม่ได้ แก ไม่ คุณต้องเชื่อ เอ๊ะ ไปซะตีเฮือ ชาจิวิง คุณถูกไล่ออก ตำแหน่งกัปตันของเครื่องบินลำนี้เป็นของรองกัปตันนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เอ้ย ดี แบบนี้ก็ดี ในเมื่อเธอไร้จิตใจต่อฉันแบบนี้ ถ้างั้นก็ตายไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ แย่แล้ว รีบไปขวางเขา เร็วเข้า <laughs> สายไปแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยไปอยู่ด้วยกันบนสวรรค์นะจ๊ะ เอ๊ะ เขา เขาล็อกจากข้างใน แย่แล้ว พวกเราจะตายกันหมด ไปประกาศให้ผู้โดยสารในห้อง พร้อมเตรียมพร้อมปล่อยหน้ากากออกซิเจนเร็วเข้า ค่ะ ที่นั่งของนายมีร่มชูชีพกับหน้ากากออกซิเจนอยู่ นายจะเอาอันไหน เอ๊ะ นี่มันโอกาสดีเลย เอ๊ะ ถ้าเครื่องบินตกมีโอกาสตายอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ โธ่เอ้ย เวลาแบบนี้แล้วยัง เอ่อ อย่างน้อยที่สุดก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไปตายกันให้หมดซะ อ้าย ชิง ผมจะแบ่งพลังให้ รีบไปช่วยผู้โดยสารคนอื่นเดี๋ยวนี้เลย ว้าว สุดยอด นี่มันคืออะไรเนี่ย ไม่มีเวลามาอธิบาย รีบไปเถอะครับ ไม่มีทางเปิดประตูบานนั้นได้หรอกถ้าหากว่าประตูนั้นล็อกแล้วแม้แต่ระเบิดก็เปิดไม่ได้ ติงเพียงจาก ยังไม่รีบไปอีกผมบอกแล้วไงตรงนี้ผมจัดการเอง ถ้าพวกเขาตายคุณรับผิดชอบไหวหรือไง เอ่อเข้าใจแล้ว ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เราจะตายกันหมดแล้ว ฉันไม่น่ามานั่งสายการบินนี้เลย ในบอกว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินปลอดภัยที่สุดในโลกไงโกหกโกหกชัดๆ ใครก็ได้ช่วยด้วย คุณเฉินฉันมีร่มชูชีพ เป็น ฉันจะพาคุณไปด้วย ทุกคนคะตั้งสติกันก่อนค่ะ พวกเราจะไม่มีใครตายไม่มีใครตายแม้แต่คนเดียวดิฉันขอเอาชีวิตรับประกันเลยค่ะ เธอเป็นใครยะ มาพูดแบบนี้มีประโยชน์อะไรถ้าหากว่าฉันตายบริษัทประกันต้องจ่ายเงินให้ฉันหนึ่งล้านหยวน แล้วชีวิตของเธอมีค่าเท่าไหร่ นั่นสิชีวิตของเธอมีค่าเท่าไหร่กันสวยแต่โง่ก็ไม่ไหวหรอกนะ เธอคนนี้คือประธานบริษัทสายการบินนี้มูลค่าชีวิตไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน เอ๊ะประธานบริษัท ประธานสายการบิน ชีวิตหลายร้อยล้านเด็กขนาดนี้สวยขนาดนี้ ดิฉันจะรับผิดชอบชีวิตทุกคนเองค่ะถ้าหากว่ามีใครเป็นอะไรไปดิฉันจะชดใช้ด้วยทรัพย์สินทั้งหมดของดิฉัน เราเชื่อ เราเชื่อว่าเขาจะต้องช่วยพวกเราได้แน่ เฮ้ย ตายหาพ่อมึงเหรอใส่หัวไปซะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ รองกัปตันก็ตายแล้วประตูก็ล็อกอยู่ไม่น่าจะมีใครเข้ามาได้สิ เออเออ อีแกยังเป็นคนอยู่หรือเปล่านี่ประตูแกแหวกมันเข้ามาได้ยังไง ต่อกันตอนที่สี่สิบสองกันนะครับ ฉันจะให้โอกาสแกอีกครั้งไปขับเครื่องบินดีๆซะ <laughs> ลองคุกเข่าโขกหัวคำนับฉันสักสิบครั้งก่อนสิ รองกัปตันก็ตายไปแล้ว ทั้งเครื่องบินลำนี้มีแค่ฉันคนเดียวที่ขับได้ ขับเดี๋ยวนี้ วันนี้ฉันจะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองฉันไม่ขับ งั้นก็รอรับผลกรรมได้เลย ชิง <laughs> แกคิดว่าคนอย่างแกจะขับเครื่องบินได้งั้นเหรอ อยากขับเครื่องบินอย่างน้อยต้องฝึกมาหลายปี อืม ดูท่าจะไม่ง่ายอย่างที่คิดแฮะ รอรับความตายไปเถอะตอนนี้แกทำได้เต็มมองคนทั้งลำตายโดยที่ทำอะไรไม่ได้ นี่แหละคือชะตาชีวิต ที่คนอย่างแกต้องเจอ แกนี่มันพูดมากจนน่ารำคาญจริงๆ เหมือนจะมีปัญหานิดหนึ่งแฮะ เอ๊ะข้างหน้ามันตึกสวยแล้วพวกเราสวยแล้วเราจะชนเมืองแล้ว แม่หนูยังไม่อยากตายแม่จ๋า แม่อยู่นี่แม่ไม่อยากตายเหมือนกัน ปิงฟาน ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เอ๊ะเครื่องบินทำไมมาโผล่ตรงนี้ได้ล่ะ ถ้ายังบินต่ำแบบนี้ต่อไปมันพุ่งชนเมืองแน่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หืม เหมือนเมื่อกี้เห็นว่าไอเวนนั่นมันบังคับเครื่องบินตรงสิ่งนี้ด้วยสิ่งนี้ แกเอ๊ะ เฮ้อ คุณภาพเครื่องบินบริษัทนี้ไม่เท่าไหร่เลยแฮะ อืมสงสัยต้องใช้วิชาที่อาจารย์ไม่เคยสอนชิงฟู ฮุง และนั่นมันอะไรเมฆมัน ไม่จริงนะ เมฆมันจะกลายเป็นรูปทรงแบบนี้ได้ยังไง ชิง ฟู ท่านสวรรค์ท่านปัตตภี ชู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพระเจ้าช่วยเทวดาเทวดาเหรอเนี่ย เฮ้ เหมือนว่าเครื่องบินจะหยุดแล้ว เหมือนว่าจะไม่ขยับเลย เราเรากำลังลอยอยู่บนอากาศ ปิงฟานทำได้แล้ว แต่ทำไมรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆนะ อืม จุดหมายของเครื่องบินลำนี้คือเมืองเมืองรั่ว อาจารย์เคยบอกไว้ว่าจะส่งใครก็ต้องส่งให้ถึงที่หมาย อย่าทำอะไรครึ่งครึ่งกลางกลางๆ ไปกันเถอะ ไปเมืองรั่ว ยังเหลืออีกตั้ง พันกว่ากิโล เฮ้ย สิ่งนั้นมันยกเครื่องบินไปแล้ว พระเจ้าช่วย พูดเป็นประโยคเดียวหรือไง เมียจ๋ารีบออกมาดูแล้วเข้า เอ๊ะ เครื่องบินมีความสูงระดับนี้ด้วยเหรอ ความสูงระดับนี้มันทะลุเพดานบรรยากาศแล้ว ปิงฟานกำลังขับเครื่องบินงั้นเหรอ แย่แล้วเครื่องบินตกหลุมอากาศ จบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน
กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ด้วยนะครับ